แป้งอ่ะ
ไม่ดี
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ใหญ่ด้วยเว้ยแต่ใหญ่ด้วยเว้ย
โอ้ไม่เผ็ด
พี่ตั้มไม่กินเผ็ดเหรอ เห็นไหมลุงไม่กินเผ็ด พี่ตั้ม
ทายุทายุโอ้โห มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอาเอาเอานะเอานะ
เฮ้ย เอาดมเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ยหำยังไม่รู้เลยอะไรเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ว้าย มีตัวเบลอเลยเฮ้ยเร็วๆเอามาตัด
เว้ยมาแล้วครับหมานไหมล่ะบอกแล้วอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไหนดูของไต่ของพี่ตั้มหน่อยดิ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกับช่อง i บอม Channel นะครับ วันนี้ เราอยู่นี่เลย เขื่อนป่าสักอ่าในรอบ กี่เดือนวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดในรอบห้าเดือน
ห้า นับเพื่อ
วันนี้ก็เป็นอ่า ในรอบห้าเดือนที่เรา ไม่ได้มาเขื่อนป่าสักครับ นานละ แล้วก็ลุยแต่ที่ลำตะคองอย่างเดียวเลยนะครับ แต่วันนี้ครับก็ได้เลิกดีงามดีครับ ฟ้าฝนตก <laughs> มาอยู่
มามาแบบไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศ
<laughs> มาอยู่ที่เขื่อนป่าสัก
นึกอยากจะมาก็มา
เอ้า มันอยากตกปลาไม่ได้ตกเป็นสองอาทิตย์เลยเนี่ยเออ ไม่ได้ทำคลิปมันตั้งโอ้โหสามอาทิตย์ด้วยมั้ง
อืม
เออตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านผู้พันนะครับ ก็มาดูอ่าเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆที่อ่า อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเขามาตกที่น้ำมันพันก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้
มาเมื่อวาน
อ่าแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ตกตรงนี้นะครับ <coughs> แต่เราจะเลย วัดไปหน่อย ครับ ไปดูแพนะครับ ก็กะมาลงแพกัน นะครับ เดี๋ยว ไปดูเพื่อนก่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยวเราไปดูที่จุด อ่าหมายที่เราจะลงนะครับ สักครู่ครับผม ครับแล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แพนะครับ เป็นแพของนายเอ็มนะครับ อันนี้น่าจะแพสองนะ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ว่าแพสองกับน้ำเยอะๆอย่างนี้ เราจะ อ่ามีโอกาสได้ตัวหรือเปล่านะครับ ว่าจะปลาจะกินจัดหรือไม่จัดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอประกอบเบ็ดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนมาร่วมแจมอีกหนึ่งคนนะครับ นี่นี่เป็นนดมนดม
ชิวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับประมาณสี่โมงเช้าครับเดี๋ยวไต่ตั้มก็มา
ผม
ตามสเต็ปเขาครับ เดี๋ยวเจอกันครับนะนะ
มาแววครั
มาแล้วครับนะนะตัวแรกครับปลากระมัง
บ
ปลาแขก <laughs> อ่านี่ของปลาสักนะครับ <laughs> ไม่ไม่ได้เปรียบเทียบอะไรนะ นี่
กำมัง
โอเคครับผม
เรายังไม่ได้ลองคนนะ
เยี่ยมครับ
ไม่ต้องโฆษณาเหยื่อให้เขาต้องทำเหยื่อ
อันนี้ใครครับ โอ้ยไต่ตั้มครับโอ้ไต่ตั้มมาทำอะไร
นะ
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาตกปลาป่าสักครับ
ครับผมโอ้โหสุดยอดมาก แต่ละคนนะครับ เอฟ ซี ถามหาเนาะ เอาเดินเตะมด เอา
นั่งฟังกันว่าเรียบอยู่
เหยื่อขั้นเทพเนาะลงแป๊บเดียวเองเนาะ ลงกี่คันอะ
คนคนละเจ็ดแปดเก้าคัน
สรุปแล้ว
ฮะ
สรุปแล้ว
คนละเก้าคัน
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด ปีใหม่
นี่เราคิดแต่จะวัดแป้งอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ใครใหญ่
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแต่ใหญ่ด้วยเว้ยแต่ใหญ่
พี่ตาม
โอ้แม่งเผ็ด
ด้วยเว้ย
พี่ตามไม่กินเผ็ดเหรอ
ทายทายไว้ครับ
พี่ตามอยู่เลยเผ็ดเลย
ทายุทายุโอ้โห
ปากกาปากกาปากกา
มาแล้วครับ
เอาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น่าจะใช่ปากกา
โอ้ย
เฮ้ยเผ็ดเผ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเอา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 นั้นมาเอานั้นมา
เฮ้ย
เอานั้นมาโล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 
เอาดมเร็ว
อะไร
ปากกาปากกา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
กันเปล่า
ใช่ป่ะ
โอ้ยหำยังไม่รู้เลยอะไรเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยสวาย
เฮ้ย
สวายเอ้ย
ว้าย
สวายสวาย
เฮ้ยตัวเบลอเลยเฮ้ยเร็วๆเอามาตัก
เว้
เฮ้ย
ยมาแล้วครับหมานไหมล่ะบอกแล้วอุ้ยอุ้ยไหนดูของไต่ของพี่ตั้มหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยไปด้วยมาเฮ้ยดูดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยดูดูดูไต่ดูไต่โอ้ย
ดูไต่กันครับไต่ครับวัดกันหน่อยครับ
โอ้โห
เท่ากันเลยครับเออ
โอ้ ย
เฮ้
สวายมาครับ
ย
มาได้ไงเนี่ยผิดคิว
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะ
ผิดคิวผิดคิว
ผิดคิวผิดคิวครับ
เฮ้ยไม่ใช่ผิดคิวเขาปล่อยเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย งึบพูดหน่อย
โอ้ ย ดมวางเลยวางเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ยอดเลยอ่ะ
เห็นไหมน่ะทอดกินเลย
สุดยอด
แล้วจังหวะ
เออนี่แหละนี่แหละที่เราเห็นมันมันตี
พูดละ
มันดึงตะกี้มันดึงมันดึงเบ็ดลากเลยเนาะ
ตีอยู่อ่ะเออ
เออ
ไม่รู้อยู่แต่ในจุดตรงนั้น แล้วเถือกมากินตอนที่เขาได้สวายด้วยกู
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เอฟ ซี เขาฮา
โอ้โหครับ
เลยวะ
เลยไหมเนี่ย
เอฟ ซี ครับผมครับ โอ้โห
นี่
ทำไมไม่จับ
ดูบอมครับแล้วก็ดูของผมครับ
ดูครับเปรียบเทียบ
เอ อ
นี่มันสบายเลยทำไมมันมีหนวดอ่ะ
เฮ้
สบายสบายสบายช่วงนี้ก็เวลาสี่โมงเช้าครับ
ย
นี่ก็ปลาก็เข้าเรื่อยๆครับนะนะ
เดี๋ยวค่อยเอาให้ให้พี่เปิ้ลแปดสิบเอ้ยร้อย
ปลาเข้าเรื่อยๆครับเมื่อกี้ก็ได้สวายมาตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาเล็กปลาเกล็ดพวกปลาตะโกกปลากระมังก็
แล้วไม่มีลูกชิ้นมากินล่ะ
เข้าอยู่เรื่อยๆนะครับ
เอาไปให้พลอยไปลูกชิ้นไปเอาตังค์
นี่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 เห็นไหมฮะ
อยู่กับเขา
ไตไตถือนะไตถือนะอ่อนล่วงแล้ว
อ้าว
นะฮะ
ของใครอ่ะ
ของเรานี่แหละ
เอาแล้วมันไปโดด
จำแกคิดวัดให้
ก็เข้าอยู่เรื่อยๆครับ
แพท
ไม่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 เหงา ก็แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาดูครับมีเวลาทั้งวันครับวันนี้
เพราะว่าเมียอนุญาตแล้ว
<laughs> เดี๋ยวลองดูครับนะนะนี่ไต่วัดขึ้นมานะครับ
ชิ้นไม้เท่าไหร่คะ
ปลากระมัง นี่
เอาห้าเอาห้าสี่สิบบาท
เดี๋ยว ฟาว
เอาปนกันมา
เกาะคาง
<laughs> นะครับก็วันนี้ก็เป็น จากลำตะคองนะครับมาอยู่ที่เขื่อนป่าสักนะครับ
อันนั้นเหลือยี่สิบใช่ไหมคะ อันอีกยี่สิบเป็นสี่สิบ
นี่ก็มารีแลกซ์กันนะครับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
วัดค่าตัวแน่ๆเลยวันนี้
นี่หน่อย
ตอนนี้งัดไม่ทันเลยครับ เอา
อ้าว
นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
ตกน้ำไปแล้วมั้ง
อะไรอ่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับเอา
ปลา
ปลาหล่นไปแล้วเหรอ
ใหม่ครับ
ไม่ใช่ลนจะเราเลยจะมาแล้วครับมาอีกแล้วมาเลยครับเข้าต่อเนื่องครับ ตรงไต่วัดมาแล้ว
สักพักหนึ่งนะ
ไหนขอดูหน่อยของไต่อะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ไหนครับของตรงไต่นะครับ
เล็กหรือใหญ่โชว์ด้วย
โอ้ดูสายต่อสายไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โห เอ้ย นี่เขาวัดมาแต่ละไซส์ครับดู
กำมัง
อายอ่ะ
กำมัง
ใช่ไหมหนูบอกแล้วตัวโคตรใหญ่
อ่านะครับ นี่ของช่างนมวัดมาอีกแล้วครับ คันของไต่ตั้มครับ
โห ของดมมาแบบมีแต่แบบไซส์อะ
อันนี้เป็นของไต่ตั้มนะครับดูนะครับ นี่ คอกเดียวกันคอกเดียวกัน
โอ้ เฮ้ยบ้านี่ใหญ่กว่านึง
คอกเดียวกัน
ช่างดมใหญ่กว่าหน่อยนึง
นี่ได้ตัวนิดนึงเองล่ะ
เฮ้ย หูแดดส่องแบบแรงมาก
ตะโกกไซส์ใหญ่ครับ อืมมาอีกแล้ว
ใหญ่จริง
น้ำหนักน่าประมาณสี่ขีดได้
ครับผม เอาหูยแย่งกันวัดเลยคันนี้แย่งกันวัดไปเลย
อันนี้พี่ตั้มว่ามันกินแล้วนะ
กินเนี้ย
เนี่ยเอาไปหย่อนไปหย่อนมา
ปล่อยมันปล่อยมันพระแช่ไว้งั้นแหละ ให้ไอ้ปลากายมาฉก
นั่นแน่มีปลากายมาโฉบด้วย
นี่
เอาเบ็ดมันขึ้นศอกแล้วนะ
ตึงไหมตึงไหม
เว้
ใหญ่ดิ
ย
เดี๋ยวยอดสุด
อุ้ย
อะไรครับ
ทำไมขี้อิจฉาอย่างนี้ล่ะ
เที่ยวไม่เว้น
เมื่อกี้ก็กินต่อเนื่องเลยนะครับ
ครับผม
อุ้ยนู่นน่ะ
วัดต่อเนื่องกันเลย
ร่มที่มีหลาย
นี่แดดมาแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อก่อน ร้อน
เปลี่ยนทำไม มึงอยากรอ
เดี๋ยวผิวไหม
ดำ
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ
เดิน
ล่าสุดล่าสุดทะเลาะกันแล้ว อย่าเถียงกันไปดมไป
เออเถียงกันเลยทุกไป
โอ้
เออถ้าใส่ขาสั้นมาพอไปอย่าง
โอ้โห เอ้าพี่ตั้มเอาขึ้นมา คนอะไรวะ
โอ้โห วัน
เออ
ดูหน้าคนขี้แกล้งนะครับดูนะครับดูหน้าคนขี้แกล้งนะครับ
วันที่ของเรานะ วันที่ของเราดู
เออ
โอ้โห
เดี๋ยว มันทำไมขึ้นซิ
อ้าว
กับเมนูตอนเที่ยงครับนี่กินข้าวกันนะครับมีส้มตำตำแตง ผัดเป็ดไก่ครับโอ้กะเพราเยอะแยะเลย
เอาเลยนะ
ข้าวเหนียว
อร่อยไหมครับน้าดม
อร่อยครับ
นี่ครับแม่ครัวแม่ครัวนี่แม่ครัวคนสวยนี่
อันนี้กินอย่างเดียวจ้ะ
<laughs>
อันนี้กินอย่างเดียวจ้ะ
อ้าวหลบกล้องเหรอลูกสาวเนี่ยหลบกล้องแล้ว ครับนี่ก็บรรยากาศตอนเที่ยงครับ น้าตามก็
มาพักเที่ยงนะ
ยังไม่หยุดครับยังขยันอยู่
จัดคลิปเป็นแนวตลกตลก เอาแบบเป็นตลก
อืม
เดี๋ยวเรามาดูช่วงบ่ายกันครับนะนะ ช่วงเที่ยงก็จะเงียบๆหน่อยนะ
ไม่เงียบหน่อยนะเงียบเยอะเลย
เที่ยงก็ยังได้ดึงได้
ได้
งัดกันอยู่เรื่อยๆนะครับแต่มันก็ไม่
มันต้องใส่ใส่เยอะหน่อย
ได้จัดเหมือนช่วงช่วงเช้า
มันถึงจะเจ้มจน ได้ อร่อยเลยถือว่าใช้ได้เลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอมาดูช่วงบ่ายกัน
พอโฆษณาให้เพื่อน
ก็ดูว่าเมฆฝนก็มาด้วยนะ
รถเล่ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า
พวกรถเล่บอกแล้วปลาร้าเปิ้ลไปไหน ปลาร้าเปิ้ลเป็นตำนานไปแล้ว
เดี๋ยวเรามารอดูช่วงบ่ายครับนะนะ
เออจริงๆแหละนี่ไง
กับมัน
มาแล้วครับอู
ลอกโอ้ยดึง้ซะมันดัง
แหมลอกลอกเสียงหวานเลยครับ
เสียงดัง
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่ไหม
ว่าวด้วย
ฮะ
ว่าว
อะไรว่าว
โอ้
เฮ้ยจริงดิ
ย
ต้องเปลี่ยนฉายาแล้วตั้มว่าว
ตาว่าว
ตั้มว่าวแต่น้อยมา
เฮ้ยไม่ว่าวไม่ว่าวเฮ้ยมีไซส์อยู่
กำลัง
โอ้ย
แม่งเรียกวิ่งลอกกูลั่นเลย
ไหนดูสิหันหน้ามาโอ้โห
เออ
เนี่ย
ตั้มลอกลั่น
ไม่ใช่ตามขี้แกล้ง นิ้วหน้านะครับหน้าหน้าตามขี้แกล้งโอ้ รอบบ่ายมาแล้วครับกิน กิน ดูเดือดครับ
เฮ้ยจริงดิ
จริง
ไม่แต่ทำไม
โอ้ย
อะไรวะ
ว้าว
หลุด
หลุด
โอ้ยเวลาของคนอื่นเขาหลุดเดี๋ยวดูของพี่ตั้มดิวัดให้เราจะหลุดไหมเอาจะสมชื่อไหมไต่ตั้ม ไต่ตั้มมาเยือนป่าสักแล้ว เอ่อหนึ่งสองสามโอ้ย
อ้าวมันจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
โอ
หลุดตรง้นี้
สนุกสนานไหม
ไม่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเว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 ้ยเดี๋ยว
นั่นนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาดูมาดูมาดู
มาดูกันนะครับ มาดูอีกครับหนึ่งไม้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ว่าวครับ
ฮะ
ว่าว
ว่าวเยอะเหรอเอาตำ
เฮ้ยนายยูนี่คัน
ตำเบาเปล่าวะเนี่ย
นายยูเนี่ยนะสายเป็น
ลูก ลูกกำมังป่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเรามาดูนะว่าตัวเล็กหรือ
หรือหรือหรือเอาโหย
อุ้ยมีไซส์อยู่
ขยับไซส์ขึ้นมาแล้ว
เอ้ย
โอ้ ยพอมีไซส์ยิ้มใหญ่เลย
เดี๋ยว แปลกใจมากเลยครึ่งหนึ่งทำไมเป็นกระมังครึ่งหนึ่งเป็นตะโกกวะ
ตัวอะไรวะลุ้นไว้ลุ้นไว้
ได้ยินเสียงอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าอะไร
ล่วงลงล่วงไปไหนอ่ะ
มีไซส์ครับมีไซส์นี่
ไหน
นี่กำลังมีไซส์แล้ว
ของใครอ่ะ ของพี่ตั้มเหรอ
ใช่ติดสองขอเลย
นอนเลย ไว้เขาพี่กันสองคนพี่อย่ามานอน
เอ้า
อันนี้มุกเหรอพี่
ไม่มุกอ่ะ ตะเลิดเพลงมาไม่ใช่เหรอวะ
เอาอีกแล้วตับตับ
มานั่งทำไมเนี่ยฮะ
ใช่ ไม่ต้องมานั่งแล้ว
โอ้ ยไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่ง
เวลานี้ไม่ใช่เวลานั่งแล้ว
ใช่ อืม
เฮ้ยกินเอากินเอาอ่ะปลาน้ำใหม่มาแล้วหนู
เอ้นี่อะไรเนี่ยงัดกันใหญ่เลย แม่นุ่งก็ตีเบ็ดจะกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
กลับยัง
กลับ
ให้มันอยู่ที่เหยื่อด้วยเปล่าวะ
กำลังกลับ
ใช่เหี้ย
อยู่ที่เหยื่อหรือเปล่า
เฮ้ย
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 โอ้โหดึงแรงเลย
เฮ้ย
โหของพี่ตั้มโคตรมินิอ่ะ
เริ่มเข้าแล้ว ลมฝนหรือเปล่า
ดูเวลาของเราเนี่ยนะโอ้โหค่อยๆเลยนะเออ หืมจริง
ได้ไหม
จริงได้ <laughs> ค่อยๆพี่บอมไม่ต้องรีบ ไม่ช้ากว่านั้นอีกเวลาพี่ตั้มทำของเรายังช้ากว่านั้นอีก
มันเป็นมันเป็นภาพตัดต่อ
ซูมหน้าเลยเนี่ยซูมหน้าเลยเนี่ยไหนลองทำหน้าใหม่สิไหนลองบอกภาพตัดต่อสิ
เมื่อกี้ภาพตัดต่อครับ
ภาพตัดต่อ อื
ภาพ
ม อะไรวะอะไรวะด้วย
อะไรอ่ะ มาแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
เนี่ยใหญ่ว่ะ
โอ้ใหญ่ไหน
อุ้ย่
ใหญ
หูมา
เอา
เดี๋ยว
ดูเอง
ปลาปลาที่นี่ตาสีอะไร ได้เยอะ
อันนี้ประมาณไซส์เท่าไหร่ครับ
มาดูกันครับ กี่ขีดครับกิโล
โอ้ยอันนี้โลครึ่งครับ
ประมาณสามโลครับสามโล
สามโลเหลือสามขีด
ลงได้
ถึงหรือเปล่า
อุ้ยขีดหนึ่งถึงไหมน่ะ
ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์สาม
ปลาสวาย
บอกแล้วทีหลังอย่าวัดพี่ตั้มอ่ะ โอ้
สังหันหมุนมา
นอ
ได้ไหม
สวายแม่น้ำ
ไอ้ไม่ใช่
โกโกกแหละ
ตะโกก ตะโกกน้อย
ตะโกก อะไรใครได้ตะโกกอ่ะ
ดม
หนัก
ลมมาแหละ
ดมมันเป็นอะไรได้แต่ตะโกกวะ
มาแล้วครับผมรอบบ่าย บ่ายจะเย็นแล้ว
โอ้ยใหญ่มาก
ไหนมาแข่งกันเด้น่ะสองคนน่ะ
โอ้ล่อล่อมาเลยอ่ะ
ไหนของพี่ตั้มล่ะ
เนี่ย
โอ้
เว้ยเฮ้ยดอน
ยก็ได้อยู่
โอ้เป็นพี่น้องกันเลยนี่หว่า
เฮ้ยทำไมมันเป็นพิษเออมันมาฝูงเดียวกันล่ะ
หันมานี่สิหันมานี่สิจ๊ะ
แต่ตัวนู้นใหญ่กว่า
เอ้ย
เฮ้ยมึงจะ
โอ้ยสะดุ้งเลย
หลานตกใจหมดโอ้ย
โอ้ แล้วดูหน้าดูหน้าด้วยโอ้โห
มันยังขยี้อีกอ่ะ
โนเอยแพทระวังระวังเบ็ด
วันวันไม่ใช่วันวันนี้ตั้มมาตั้มมินิตั้มมินินี่ มีแต่ไซน่ารักทั้งนั้นเลย
น่ารักเหมือนตัว
เหมือนตัว ดูกองคงดากใส่กล้องกูอีก
อ๋อยังไม่เต็ม ครับช่วงเวลากี่โมงแล้ว
บ่ายสามโมงครึ่ง
บ่ายสามโมงครึ่งครับฝนตกครับ ฝนตกเราก็ยังสู้ครับ อันนี้ก็เป็นเหยื่อชุดหนึ่งแล้วครับ
สวย
อืม
ลูกมึงหันกลับมาหนูสวยอยู่แล้ว
ว่า
บรรยากาศฝนตกนะครับก็ฟ้าฝั่งนู้นก็โล่งๆอยู่แต่ตรงนี้ตกตก
เออ
ยังไหวครับยังสู้ต่อครับเก็บไปเรื่อยๆครับผม
โอ้โห
โอ้ย
วัดกันใหญ่เลยครับวัดกันกระจายไม่รู้อะไรเลยครับสามคนโอ้โห เอาละครับอือหือแต่ละคน โอ้โห วัดกันกระจาย
มีปลาแล้ว
ฮะ
อันนี้ไม่ปลา
ปลาไม่มี
ปลากระโดด
ปลากระโดดอะไร ช่วงเย็นปลาเขาจัดเลยครับนะนะ เมื่อกี้
เออเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ปลานี่
ปลาแป๊บ
เฮ้ยปลาแปบเอาวัดเลยขนาดเบ็ดเปล่านะ
เออ มันก็ยังบอกอยู่ว่ามีปลาแล้วมีปลาแล้วเอาขึ้นมาดิแล้วนน
เอออะไรก็ว่าเอาก็เราไม่ได้ใส่เหยื่อนี่หว่า
โอ้โหเอาใจเลยว่ะ หนูก็พูดอยู่ว่ามันมีปลา มันมีปลา
เออ
อย่าโอ้
ปลาแปบครับกินหน้าดิน
เฮ้ยขอโทษนะตัวเนี้ย
โหแม่จริง
พี่บอมมาออกนี่
แล้วตัวนี้มาได้ไงโอ๊ย
อุ๊ย
เออมาด้วย
เมา
เอ้ามันมากินอะไรล่ะ
ปลาแป๊บ
ปลาแป๊บปลาแป๊บ
ปลาแปบปลาแปบปลาแปบ
มันมันเฉียว
อร่อย
เออระวังระวังตาแม่
แซ่บ
โอ้กดกันใหญ่เลยเนาะ
สุดยอดครับอือ เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงครับ โอ้
แข่งกันใหญ่เลย
งัดขึ้นมาโอ้โห
แม่บกวาบเลย
อืม
น้ำนี่บกวาบเลย
เออ นั่นแหละเข้าเยอะ
ช่วงเย็นช่วงเย็นงัดงัดกันอย่างเดียวครับ
โอ้โห
ใช่แสดงว่าเย็นเยอะ
ปลาเล็ก
เย็นเยอะ
เยอะ
เย็นเยอะเออเย็นเยอะ
น่าจะ
กำลังกำลังสายมือไม่เป็น
โอ้ยเมาขึ้นแล้วครับเมาขึ้น
ใช่เมาขึ้นจริงแหละไม่รู้ สักพักนึงมันก็เต้นเอวลั่นปัดอ่ะ
โอ้ไม่ต้องกินหรอกให้มันละลายให้หมด
ยังปั้นเหยื่อไม่ทันเลยครับนั่นนะ
เฮ้ย คุยครับเดี๋ยวขอดูโชว์ตัวด้วย
มาดูนะมาดูนะโอ้ยนี่อย่าดูอย่าดูถูกอย่าดูถูก
อืม
นี
ลงไปแล้วขึ้น่มาเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยฝนอุ้ย
โอ้
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ถ่ายขี้หน้า
นี่
นี่ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่
อืม ช่วงเย็นงัดกระจายครับ
งัดกันกระจายเลยครับยังไม่ได้หยุดกันเลยครับ
ไม่ใช่ครับเหยื่อกระจาย
พ่อหนู
ใช่
ติดหัว
เหยื่อหมดถังแล้วล่าสุด โอ้โหนี่ไม่ได้นั่งกันเลยนะเนี่ย
นี่มันพัดไอ้น้ำไอ้นี่มันพัดมาไง
โอ้โห
น้ำใหม่หรือเปล่า
พี่ตั้มนี่คือว่า วัดเอาวัดเอาเลยนะเนี่ย
บ้าเอาบ้าเอา
เออ
เอาเนี่ยนี่นี่กินในของแท้เนี่ย
ใครวะ
โอ้โหไม่อยากจะโชว์ตัวจริงๆ
เลยจะมาโชว์อะไรตอนนี้
พ่อ ใคร
ของหนู ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเอ้ยไม่ใช่
พูดดีๆก็ได้
ห้านาฬิกา
อัดคลิป
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที
สิบห้านาฬิกาบ่ายสามอยู่เลย
ที่บ้านนี่การบ่ายสาม
ไม่เหมือนหมวกกันน็อกเลยอ่ะ
เป็นไงพูดด้วยเป็นไงเป็นไง
ตอนนี้
เออว่ะคล้ายหมวกกันน็อกเลย
นั่งถ่ายอยู่รู้สึกมีอาการคลื่นไส้เวียนเวียนศีรษะ
นิดหน่อย
เพราะว่าเดินกันไม่หวัดไม่ไหวเลยไม่มีใครได้นั่งเลยจริงๆพี่น้อง คนถ่ายเวียนหัวแล้วจะล่าสุด
เห็นไหม โอ้
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวจะ
ไม่ไหวจะเคลียร์
ครับนี่เหยื่อชุดใหม่แล้วครับนะนะ
กินกระจายครับเหยื่อชุดนี้ ล่าสุดก็จะออกผลิตแล้ว
ออกก็
จัดจำหน่ายโดย ตั้ม
อาร์ พี จี
อาร์ พี จี
ปั้นปั้นเหนียว
เออเออนั่งนั่งกันบ้างเถอะโอ้ยกูเวียนหัว
กูได้นั่งนะ
กูจิ๋วหัก
เออก็ก็นี่แหละเพิ่งเอาขึ้นมายังไม่ได้ผสม ไม่ต้องผสมหรอก
พี่บอมเข้าขึ้น
ครับ ตอนนี้ก็ เวลาหกโมงครึ่งนะครับหกโมงเย็นครึ่งแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูปลาก่อนนะครับปลาที่ได้วันนี้
ผลงานของวันนี้
แพของ ผลงาน ผลงานที่แพเอ็มวันนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับสามสามคนเรานะว่าจะ
ครับ จะ
ได้ขนาดไหนนะครับ
เออ
เดี๋ยวเราดูกันครับ
ครับผม เราจะไม่บอกนะครับว่ากระชังไหนเป็นของใคร อยากให้ทุกคนได้ลุ้นกันก่อนเนาะ แล้วเราจะเฉลยทีหลังเนาะว่าของใครเป็นของใครนะคะ เออ อ้าว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้
ไม่ไม่พึ่งละ
เอายังเลย
ก็มองเลยก็กล้องมาใกล้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าอันนี้
กันนั่นเลยทำได้
ไม่
กล้องมาใกล้
อืมเอาใกล้ๆดิ
เออนี่ไงจะได้เห็นแบบว่า เอิ่ม แล้วพี่บอมจะตั้งให้มันสูงทำไม
โอ้ โห
อู้ อันนี้ไม่ต้องบอก
เฮ้ยให้ปลาตัวเล็กนี่ไซมินิจะล้นแล้ว
ปลาปลาปลาตัวเล็กออกหมด
เออปลาตัวเล็กมันออกด้วย มา
นะครับ อันนี้
ครับผลงานโดยรวมนะครับ ของของอ่าวันนี้นะครับของแพรนายเอ็มนะครับ
นั้น โอ้โห
อ่าด้วยครับ
อันนี้สองคนอยู่นะจ๊ะ
นู่น
อีกหนึ่งกระชัง
ครับ ครับ
โอ้ ตัวใหญ่มาก
วันนี้ปลาเล็กกินจัดมากครับ กินจัดจริงๆยอมรับเลยครับว่าแพนายเอ็มอันนี้แพแพสองแพสอง ผลงานโดยรวมวันนี้ครับนะนะ นี่ฮะ สามกระชังนะครับ แต่ก็มีผิดคิวมาหนึ่งหนึ่งแต้มนะครับนะนะ
ขึ้นมาดูขึ้นมาดู
โอ้ย
นี
โชย่
จังไหว
สวายครับผิดคิว
อืมสวอยมันนั่น
จับดีๆนะจ๊ะ
เออ
นี่ครับสวาย สวายกินหน้าดินครับนะนะ ผิดคิวมาหนึ่งแต้มนะครับ อ่าสำหรับทริปนี้นะครับ ก็สนุกสนานได้ทั้งวันเลยนะครับ ได้งัดได้เยื่อกันสนุกเลยนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นละเราก็จะเริ่มเก็บทยอยเก็บเบ็ดกันแล้วนะครับนะนะ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมเหมือนเดิมกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับกับทีมงาน i บอม Channel หรือ อีกชื่อหนึ่งนะครับไปเรื่อยฟิชชิ่งครับ
อือหือ
ครับก็นี่เลยนี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขาดไม่ได้ครับ มาอยู่ด้วยกันตลอด อันนี้อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ สำหรับทีนี้นะครับก็นี่เราสามคน
เออ
ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากแพนเอ็มด้วยนะครับแพสามน้านะครับที่เขื่อนป่าสักนะครับ
ครับ
อ่าถึงหน้า ถึงประมาณปลายเดือนตุลานะครับช่วงปลากินจัดนะครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนแพนเอ็มนะครับสำหรับวันนี้
พี่ตั้มหล่อว่ะ ยิ้มใหญ่เลย
สวัสดีครับ